การเล่นโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรแบบนี้
อ่ะทำให้ผู้อื่นลำบากแต่มันไม่มี friendly fire นี่
ให้เกียรติกันทุกการกระทำไม่ว่าในการสนทนาหรือการเล่นเย้
อ๋อเดี๋ยวไปกินครับ ขอใส่อาม่าก่อน วันนี้ยายเราทำบะหมี่
ในภารกิจใดๆหากใช้ยุทธพาหนะรถยนต์หุ้มเกราะเฮลิคอปเตอร์ อะไรวะ อ๋อมันบอกว่าให้ หากใช้แล้วไม่เสียหายให้กลับมาจอดในในที่เดิมด้วยกัน
อะไรนะรถเหรออ๋องั้นเลยเหรอ
เออรถรถหรือว่าเฮลิคอปเตอร์อะไรเงี้ยมันบอกให้กลับมาที่เดิม
มันมีจักรยานด้วยเอ้ยไม่ใช่กติกาด้วยเหรอ
เออผมก็อ่านอะ
<laughs> มี rules ด้วยวะ ยอดบาโวเลยอะสองหนึ่ง
เออ
มันเป็นนักบินไม่ได้เหรอวะอย่าเป็นนักบินวะ เออบัดได้เว้ย มา let's go ไปเลย อันนี้มันโหมด co-op นี่เนาะ ยอดทำไมศัตรูมันโหดจังวะ มันเนี่ยปรับบอทโหดสุดแน่เลย
เออ
ยิงเป็นเลเซอร์อะไรเงี้ย อันนี้โหมด co-op มันเนี่ยที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยเซิร์ฟเนี่ย เนี่ยไม่มีศัตรูเลย
มันบอกว่า หากใช้เฮลิคอปเตอร์รถให้รับผู้อื่นไปด้วยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
ยอดอันนี้มันเพลงจากจากหนังเรื่องนั้นอะ Band of Brothers อะเคยดูวะ
เคยได้ยินแต่ไม่เคยไม่เคยดู
โอเค <laughs> เออเดี๋ยวแหละเพลงเพลง intro มันอะ เอ้ยไม่ใช่แปหรือว่าแป The Pacific วะเออทั้งสองเรื่องเลยแหละสักเรื่อง
เฮ้ยมันจะเลื่อนไปขึ้นไหวแล้ว
แน่ The Pacific มา ปะปะปะไปเลยไปเลย วันนี้เราไปยิง
มาเราจะรอ
ไปถล่มพวกมันกัน
รอจะเป็นละมา รอดีๆเลยเป็นรอดีๆเลย
Arma Apex Edition เหรอ
อามาเบ็ดเกมกูอะ
base game
ไม่มีตังค์
โอ้โหดูรถถังนี่โคตรเท่เลย
อืมปรับ texture
unlock ขับได้ด้วยวะ ล็อก บอกว่าอันนี้เป็นของ ดี แอล ซี ซื้อ ดี แอล ซี สิ เดี๋ยวจะขับให้
เฮ้ยเป็นจัดรถถังแล้ววะ มันมีค่าความเหนื่อยไหม
ยอดอยากขับอะไร
อันนี้พวกไม่ได้ถึงตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้เพิ่งคือเพิ่งเล่นอ่ะ
เฮ้ย ขับได้ด้วยว่ะ คันนี้ขับได้ยอด
กดเลยอะ
กด spacebar แล้วก็เลื่อนลูกลูกกลิ้งดูว่าจะนั่งตรงไหน
เอาขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวกูมาแล้วกันถ้าพวกมึงยังอยู่นะ
อ่ะเดี๋ยวขับให้ โอเค
ไอ้เหี้ยเป๊ปแม่งก็หายไปนานเลยเหี้ยหวยหวย
อุ้ยมาแล้วเป็น
สรุปเอาคันนี้เนาะจริงๆมีรถถังอีกคันหนึ่งนะ เป็นเป็นแบบเอแบบ
<laughs> นั่งขับไม่เป็นนี้อะ
หรือหรือเอาอีกคันไหม
มาดูกูเป็น gunner ซิลเลยตอนนี้
โอเค
โหมองไม่เห็นแล้ว
เอาคันนี้ก็ได้
มันมันมุมมองมันมองยากจังวะ
โอ้วันนี้เราต้องไปนู่นเลยเหรอโคตรไกลว่ะยศ
อ๋อต้องกด alternate มองได้โอเค
โอเคปะ
เป็น เราเราจะไม่ทำเซิร์ฟเขาพังนะ
ไอ้เหี้ยเสียงเครื่องยนต์โคตรดังเลย เมื่อกี้ย้อนว่าอะไรนะ
ไม่รู้นี่โคตรดัง
ใช่คือเราไม่แทบไม่ได้ยินคุยกันเลยเนี่ย ต้องตะโกนแล้วมั้งเนี่ย อ๋อได้อยู่ได้อยู่ เราต้องไปเซาเวสนะยอดใช่ป่าวะ
เนี่ย บังบังคับโคตรยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ อ๋อเราเราไปผิดเราไปผิด ต้องไปถนนเส้นนี้ยอด เฮ้ยเหมือนสควอตอยู่นะเนี่ยที่เราเล่นกันเนี่ย
เออ
ขอยอดมันเป็นปืนยิงเอแต่ยิงคนได้อยู่แต่ยิงรถถังศัตรูไม่เข้านะ
ไม่แต่มันมองมัน มันบังคับไม่ยากแต่มันมีแต่คอนโซลไม่มีอะไรให้ให้ดูอะ
<laughs> อ๋อมองข้างนอกไม่ได้ใช่ไหม
อืม
เฮ้ยเครื่องบินเครื่องบินยอดเครื่องบินศัตรู
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ขวาขวาขวาบนขวาบน หันขวาบนเออนั่นแหละนั่นแหละ
มันไม่บอกตำแหน่งมา
ซ้ายบน มันจะบอกตำแหน่งไงวะซ้ายซ้ายหน่อยลง บินไปละของศัตรูเนี่ย
ลง ยิงไม่ได้วะ
มันเลือกอาวุธ
มันไม่เห็นว่าเนี่ย
มันเลือกได้นะว่าจะมีล็อกเป้า missile อะไรเราจำไม่ได้มันกดไงเหมือนจะกด looking mouse มั้งหรือมันก็หนึ่งสองสาม
กู กูย้ายไป commander seat ดีกว่าเนี่ย
เออนั่นแหละ commander ได้อยู่ โหเสียงเสียงแอร์โคตรดังอะ รถคันนี้มีแอร์ด้วยวะ โอ้ เฮ้ยใครมันชื่อตุงตุงตุงเซเฮอร์วะไอ้ปื้มเหรอ Player ตุงตุงตุงเซเฮอร์ has joined
กูไม่ได้ยินเสียงที่อะไรเลย
มันลดเสียงได้ไหมยอดลองดูเป็นตั้งค่าดิจะได้ลดด้วย เสียงมันดังเกินวะ
Audio โอ้ถ้าลดก็คือต้องลดเอฟเฟกต์ทั้งหมดเลยอ่ะกูลดเอฟเฟกต์เหลือนิดนึงก็ได้ ประมาณนี้ คือเกมที่เสียงมันดังแล้วเลย เปิดไมค์ไงตรงนี้
ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าศัตรูมาเดี๋ยวเราขึ้นป้อมให้แล้วเดี๋ยวยิงให้ เราน่าจะรู้อยู่ ว่ามันบังคับยังไง <laughs> โคตรรัว
นี่ลองกดยิงดิ กระสุนไปทางไหนกูไม่เห็นเลย
มันไม่ใช่ตอนกลางคืนไง Crossroad คอไซคอสโรด โอ้อีกไกลเลยว่ะยอดโคตรไกลอ่ะสิบเอ็ดกิโลเมตรอ่ะ
เนี่ยเขาดูเนี่ย ไม่เอารถกระบะไปเลยจะได้เห็นง่าย
เออแล้วแนวกระบะเนาะ
ๆเปลี่ยนไหม
มันย้ายที่เกิดได้ป่าวะ
แล้วขอไว้ให้เราจอด ขอไว้ให้เราจอดที่เดิมเนี่ยจะไม่รอออกมาแล้วนะ
ไม่เป็นไรช่างมันเราแค่มาจอย มันมัน เอ้ยไม่ใช่ดิเราเราทำภารกิจอยู่เออเนี่ยเห็นไหม
ไม่เราต้องจริงจังไง
เรากำลังช่วยทีมอยู่เนี่ย
เออเราเราต้อง roleplay เราต้อง
ดูถังมัน
roleplay
อืมเดี๋ยวขอดูน้ำมันแป๊บน้ำมันเหลือเท่าไหร่วะโอเคเต็มถังอยู่
ไอ้ขวาล่างนี่คืออะไรเป็นไอ้ที่มันเป็นรูปอ่าอะไรวะความเร็วรถนะหกสิบเก้าหกสิบเจ็ดอะไรเงี้ยคืออะไรความดันเหรอ
เนี่ยความเร็วรถนะ
ใช่เหรอ ตอนกูลงรถมันก็มีนะ
เหรอ เอ้ยเหมือนเป็น จำนวนคนเราเลยเหรอวะยี่สิบสองเหมือนคนทั้งทีมเรา
ก็ไอ้ข้างๆไอ้ไอ้ข้างๆจำนวนคนอะคืออะไร อ๋อปิงปิงปิง
อ๋อปิง หัวใจนี่เลือดเราปะ
เออมันจะได้เลือดเรา
โคตรดิ เกมนี้ไม่มีเลือดอุ้ยตกใจหมดเสียงโคตรดังเลยยอด
อ๋อกดที่ขวาไอ้เฟนโอเคกูเห็นละ กูไปนั่งดูคอนโทรลตั้งนานไงฮะกูกดที่ขวา
อ๋อย้อนเข้า scope ไม่ได้ใช่ไหม
เออเออได้
เอออ๋อแสดงว่าย้อนย้อนนั่งมองจอก็ลืมบอกไป <laughs> ว่ามันจะเป็นมุมมองจอ
กูก็ว่าทำไมเกมมึงจะสมจริงไปไหนวะ
<laughs> อันนั้นก็เกินไปเว้ย
โอเคทีนี้กูเห็นละมา
เออทีนี้แน่เล็งได้แล้ว กด N ก็เปลี่ยนกล้องจับความร้อนอะไรแน่มีครบนะ รถคันนี้ ครบเลย โอเคอีกสิบกิโลเมตรยอดให้คิดซะว่าเหมือนเราขับรถไปมอ หมายถึงเราอะนะ
อะไร โอ้มันมันเปลี่ยนมุมมุมกล้องเป็น
<laughs>
night vision เป็นอะไรแบบ จากความร้อนเป็นขาวดำไม่สมจริงแล้วเนี่ย
ใช่คือเห็นหมดเลยเว้ยกล้องจับความร้อนเกมเนี้ย
เอาว่ะ สภาพมันแบบ มันเหมือนการ์ตูนมากเลย
ไอ้กล้องมันนะนะ
กูน่าปรับไม่ไม่ ภาพเกมเนี่ยกูน่าปรับภาพกากเลย
อ๋อ แต่เราว่าภาพแม่งโคตรเหมือนจริงเลย <laughs> เหมือนกูมาเที่ยวอ่ะ
เออพอปรับ ultra แม่งภาพสมจริงสัส คือทำไมกูงงว่าทำไมเกมนี้กู lag ได้ไงวะเนี่ย สงสัยเกมแม่งเอาเรื่องเกิน
มันทำยังไงให้ไปได้เร็วขึ้นวะ
เรากำลังปรับภาพสุดที่ extreme เพราะเครื่องกูจะ lag แค่ไหนวะ
One less
อ่ะกูเอาต้าให้หมดมา
กด Control R เพื่อ repack magazine เครื่องบินศัตรูร่วงแล้วโอเค
เฮ้ยปั๊มน้ำมันโคตรไทยเลยนะ
เออมีความเป็นไทยจัด ไม่รู้ทำไมฐานเรากับภารกิจไม่อยู่ไกลกันยังวะ
เก้าโลเลยโคตรนานเลยนะไอ้เนี่ย
อ่าจริงมันเร็วนะถ้าเป็นรถกระบะ เราหารถกระบะไหม
ว่ารถรถกระบะที่ถึงมานานแล้วเราจะทิ้งไว้อะ
เออแล้วก็ต้องทิ้งกันไว้นี่
ไป
เหมือนจะไม่มีรถกระบะ
แต่ map map อะไรนี้แม่งคือคือรู้เลยว่าเป็นค่ายเนี้ย DayZ แม่ง map ประมาณนี้เลย
อืม DayZ เลยอะ แต่เสียดายที่นี่ไม่ใช่ DayZ ไม่มีซอมบี้ฮะมีแต่ทหารติดอาวุธ
จริงๆก็อยากเล่น DayZ นะ เป็นเกมแรกที่กูแบบรู้จักเลยอะ แบบแนวแนวนั้นอะ กูดูไอ้คอร์สเล่นไง
โอ้ แต่ DayZ ไม่มีรถถังไม่มีเครื่องบินอ่ะดิ น่าเซิร์ฟ mod อะเนี่ย เป็นแนว Survival อย่างเดียว เนี่ยภาพไม่เหมือน DayZ engine เดียวกัน
จะถึงเมื่อไหร่แล้ววะ
เมื่อไหร่จะถึงวะ เสียงเครื่องรถก็โคตรดังเลย
ภารกิจเราอยู่ไหนนะ โอ้ เดี๋ยวภารกิจเราอยู่ไหนนะเป็นมึง mark ใหม่นะ
อยู่ขวาล่างนู่น เรากำลังลง South East ใช่
ส้มๆ นะ ไอ้ตรงเฟเรสนะ
ใช่ละ
ไอเกินไอเวน
เอ้ยแต่เรา
เหมือนมึงขับข้ามรัฐอะ
เรามาได้ครึ่งทางแล้วยศ ครึ่งของครึ่งอะนะ เนี่ยผ่านมาสองกิโลเมตรละ
เหมือนมึงขับข้ามข้ามรัฐอะไอเวน
ใช่ ไกลชิบแต่ถ้าเราไปได้นี่คือเราแบบช่วยทีมได้เยอะเลยนะเพราะเราเป็นรถถังไง เป็น ไอ เอฟ วี อะ ไอ เอฟวี
คือกูเล่นคนขับรอได้เลยอะไอ้เหี้ย
ready อืม เนี่ยเดี๋ยวต้องข้ามเขาลูกนั้นน่ะถึงจะถึง
ไอเฟนจากไทเลอร์เดอร์เดนปะ
อะไรนะ
ไทเลอร์เดอร์เดน
กีตาร์
ไม่ใช่
นึกว่าไทยเลย
กดข้อที่หนึ่งของ Fight Club อะ
เฮ้ย ห้ามพูดถึงไฟขับหมายความว่าไงวะ
เออห้ามพูดถึงไงไอเฟนห้ามพูดถึงไง
ทำไมต้องห้ามพูด
ไม่เคยดูเหรอ
ไม่ได้ดู
เอาไปดูดี
ช่วงนี้ดูแต่อนิเมะไวยอด ช่วงนี้เบียว
ไอเฟนกฎข้อหนึ่งคือห้ามพูดถึง
หนังฮอลลีวูดอะไรไม่ได้ดูเลย เน็ตของเน็ตฟลิก
ห้ามพูดถึง Fight Club เลย กฎข้อที่สองคือห้ามพูดถึง Fight Club เหมือนกัน
อ๋อ
หนังโคตรดีต้องลองไปดูไอ้เฟซ
ดีดิ เอาเรื่องเลย
คือฮะคือถ้ามึงดูแต่พวกมึงคุยกับตัวเองอะเอาจริงนะ
ฮะ
เดี๋ยวมันจะเข้าใจไม่อยาก spoil เยอะ
โอเค
The first rule of Fight Club: do not to talk about Fight Club.
แสดงว่ามีความเบียวอยู่ใช่ไหมเรื่องเนี้ย
ไม่มีความเบียวมีแต่ความเรียวอะ
อ๋อ ชอบแบบเรียวๆถนนหมายเลขนี้เรามาถูกที่ปะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตรงยาวเลย เดี๋ยวจะเข้าเมืองแล้วก็ มันเปิด minimap ไงนะอ๋อเนี่ยกด Ctrl M เดี๋ยวจะเข้าเมืองแล้วก็ ตรงไป
เดี๋ยวก่อน
จะ
มึงต้องกด Ctrl M ด้วยเหรอกด M เฉยไม่ได้เลยหรือเปล่า
เจอสามแยก ไม่มันเป็น minimap ไง
Ctrl M เหรอไม่เห็นมีเลย
ไม่ไม่ต้องเป็น control ด้านขวานะเออลืมบอกไปเลยเออแล้วก็ยังจำได้ว่าต้องกด control ขวา
เอาเหรอ อ๋อ Control ขวาโอเค
ใช่
เกมนี้นี่ใช้ปุ่มใช้ปุ่มในคีย์บอร์ดเนี่ยโคตรคุ้ม
ปุ่มปุ่มเยอะมาก ปุ่มแม่งเยอะโคตรแต่จริงอยากเล่น Ready or Not นะ
เคยเล่นไหม
เออเราเล่น Ready or Not ไหม
ตอนนี้ เอาไหม
ตอนตอนนี้เหรอได้กะ
เล่นเกมเนี่ย
อ่ะแล้วเกมเนี้ยแล้วเราก็ทิ้งรถถังให้เขาเลย
ทิ้งเลยทิ้งเลยเพื่อนยังไงไม่ได้ตังค์ละ
ไอ้เหี้ยโคตรไกลอ่ะ
ยิงทิ้งแม่งเลยเพื่อน ถ้าเพื่อนเปลี่ยนเกมว่ะ
โอเคถือว่ามาขับรถเล่น พันเอา Ready or Not
ผ่านไม่อยู่
พันไม่อยู่
ไปหาน็อตดีกว่าเป็น
โอเค มันไกลเกินไปเนาะ บ้าเอ้ยโคตรไกลเลย
เอาแบบอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเซิร์ฟที่ย้อนเล่นนี่มันดีมันเป็นเซิร์ฟไม่มี mod เดี๋ยวว่างๆค่อยมาเล่นดู
หรือจะอาร์ อี
เออ อาร์ อี ไหม เอ้ยเอาเอา
อาร์ อี ไหม
จริงอยากเล่น Ready or Not ป่ะ อาร์ อีไว้
เออเลยนี่น็อตไป
ไว้พรุ่งนี้เล่น
ไปไป
วันวันนี้ energy ค่อนข้างหมดเราเบียวไม่ได้
หมดเป็นตั้งแต่ไม่ได้ไม่ได้ฟิวอะ
เออไม่ได้ feel กินพลังเยอะ
ไปเราเราเราไปเกมที่แบบค่อยๆค่อยๆค่อยๆเข้าเลยได้ไหม
ไป